ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวเองอะเดินไปเที่ยวในโบราณสถานเก่าแก่ ฝันว่าเดินไปเที่ยวปราสาทหิน วัดเก่าๆ กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนพีระมิด วัดเก่าๆ วิหารเก่าๆ โบสถ์เก่าๆ แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ออราเคิลทั้งหมดห้าใบนะคะ ฝันว่าเดินไปเที่ยวกำแพงเมืองจีน โบราณสถาน โบราณสถานในเปรู อินคามายา โบราณสถานของพวก เอ่อ เขมรโบราณ โบราณสถานของประเทศอินเดียโบราณ แปลว่าอะไร ใช้ห้าใบเลยค่ะ คิดมาก แฟนรวย เฟอร์นิเจอร์ เฉลิมฉลอง Messenger สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ที่ร่ำรวยค่ะ แล้วก็ จะได้รับ จะได้รับข่าวดีจากทางไกล จะได้รับข่าวดีจากทางไกล และจะได้เจอ มีดวงที่กำลังจะได้เจอเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าแฟนเก่าเนี่ยได้ กำลังจะได้เจอ เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้อง เพื่อนเก่า แฟนเก่า อาจจะ Messenger ส่ง Messenger ไลน์มา มีเกณฑ์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ มีเกณฑ์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ทาสี มีเกณฑ์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ทาสี จัดบ้านใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่ ซื้อม่านใหม่ มีเกณฑ์ได้คู่ที่ร่ำรวย บางครั้งเนี่ยคุณก็เป็นคนที่ชอบจมปลักอยู่กับอดีต ทีนี้เราจะมาดูเลขนำโชคนะคะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองสามเจ็ด สองสามเจ็ด สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก แปดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า ค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ